โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการหยิบ Punish มาทั้งหมด5คนนะครับเราจะอยู่ในป่าพร้อมกัน5ตัวแล้วช่วยกันฟาร์มนะครับนี่มันจะเป็นความบันเทิงขนาดไหนคิดดูว่าแผนของเราคือเราอาจจะแยกกันฟาร์มป่าฝั่งเราก่อนใช่ป่ะคนหนึงไปแดงคนหนึงไป blue แล้วก็เดี๋ยวเราโถมไปที่แดงเขาหรือ blue เขาพร้อมกันนะครับเพื่อไปขโมยป่าเขาโอเค ได้อยู่ได้อยู่ นี่โอทีมเราโคตรตึงอะครับ โอ้ได้มาหนึ่งครับได้มาหนึ่งครับโตโร่โตโร่ต่อ คิกซี่สวย เวทบูโอ้มาแล้วครับภารกิจของเรา ใครใช้บูเอาไปเลย โดนโดนโดนสวย เวทครับเวทครับ เวทเลสครับนี่เรามี Punish กันเปล่า โอ้ป่า5คนมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทำเล่นไป ผมจะไปยืน offlane แล้วให้ลิงเข้ามาฟาร์มแทนผมนะครับเราสามารถสลับตำแหน่งกันแบ่งกันป่าได้ครับ คอนเทนต์ของเรานี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยว่ะ โอเคครับลิงเข้าป่าแทนผมทีผมเบื่อแล้วผมขออนุญาตไปเล่นเป็น offlane แล้วกันครับเกมนี้ ไปครับตอนนี้เป็นเวลาของทางด้านอีกนิดป่านะครับอีกนิดเราก็จะเข้าไปทำการเก็บ stack ป่าให้เต็มนะครับผม มาครับฟาร์มพร้อมกัน5คนฟาร์มพร้อมกัน5คนเป็นไฮไลท์คลิปหน่อย ฟาร์มพร้อมกัน5คนเป็นไฮไลท์คลิปหน่อยเว้ย มาดิ ผมน่าจะเข้าได้ผมน่าจะเข้าได้ สวยโคตรสวยอะครับป่า5ตัว กด Punish ไวโอลิฟาร์มกด Punish ตึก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 เลยนะ ไปครับแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเวทเลสมันพร้อมกันแล้วค่อยแยกตามเลนปกติ เชิบเชิบเชิบไปครับ โอเคเฮ้ยขึ้นเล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 ยมามามา
เจอ
โอ้ยเฮียแม่งเห็นว่ะ
เจอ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 
เอ้ย
ไม่ได้ละ
ไม่ได้ว่ะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อนไป5คน
ไม่ได้ละ ช่วยฟาร์มเลย
ไปครับไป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 
เราตามด้วย
มาดิมาดิมาดิรออยู่เนี่ย โอเคครับเอ้ยเงินไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไอผมได้ stack มา ถอยเลยครับ
ถอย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 
สวย เอาว่ะ เฮ้ยมันเปิดศึกแล้วมันเปิดศึกแล้ว เอาเลยครับคนดู
ใจเย็นนะ
โอ้โห เชี่ย อะไรครับเนี่ย มีป่า2คนไปแล้วเกมนี้ป่า5คนไปเลยละกันครับ ได้อยู่ได้อยู่ นี่โอ้ทีมเราโคตรตึงอะครับ เอามังกรมังกรมังกร โอ้สวย สวยมากครับ
แย่งบูนาคอสเลย
เอาได้เอาได้อยู่เพราะว่าผมแบบ ได้บูมันมาแล้ว โดนโดนโดนสวย เวทครับเวทครับ เวทเลสครับนี่เรามี Punish กันเปล่า โอ้โคตรตึงอะครับป่า5คนทุกคน นี่ไปครับเอา Dark Slayer ต่อ ไม่รู้ใจกันจริงๆทำไม่ได้นะครับเนี่ย
เฮีย
นี่
แรงแรง
ไปครับเราไปฟาร์มต่อครับ อุ้ยไวโอเราโดนอะครับผม ต้องแก้แค้นแค้นนี้ต้องชำระ
อยู่นี่อยู่นี่
เอา mage มัน รอเลยครับเดี๋ยว mage มันโผล่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราเอาเลย มันรู้ โอ้ได้มาหนึ่งครับได้มาหนึ่งครับโตโร่โตโร่ต่อ ชิกซี่สวย เวทบูโอ้มาแล้วครับภารกิจของเรา ใครใช้บูเอาไปเลย โหไอ carry ไอบ้า สวย โอ้เกมนี้เป็นของเราแล้วครับเกมนี้เป็นของเราแล้วครับคนดู นี่ไปครับฟาร์มต่อ
อืม
โอ้ป่า5คนมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไป เอาครับผมคนดูตอนนี้ผมจะขึ้นมาเก็บทางด้านของราวิลแล้วนะครับ
Our Slayer Lane tower is under attack.
สวยครับผม ได้ป้อมบนครับได้ป้อมบน
โซโล่โซโล่
Our middle lane tower
เน้นป้อมก่อนละกัน เฮ้ย เฮ้ย ผมยังรอดอยู่ โอ้แต่ว่าเพื่อนของเราตายไปครับแทงป้อมนานเกิน
โอ้โห
ซิวเสีย ulti แล้วครับซิวเสีย ulti แล้ว
รีบไปกันป้อมก่อน
เอา Dark Slayer ก่อนแล้วกัน เก็บ object ให้ทีมหน่อย โอ้ยิง ulti ไม่โดนด้วย โอเค ไม่มีใครมาเก็บ stack ป่ากับเราเลยอะครับ สวย
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน สวยครับไม่มีใครสามารถรัด buff หรือ object ของเราได้แน่นอนครับเพราะว่าทีมของเรานั้นมี Punish กันถึง5คนเลยนะครับตอนนี้
สัญญาณเน็ตปกติ
เดี๋ยวผมได้ blue แล้วผมจะเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับผมจะไปยืน offlane แล้วให้ลิงเข้ามาฟาร์มแทนผมนะครับเราสามารถสลับตำแหน่งกันแบ่งกันป่าได้ครับ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
คอนเทนต์ของเรานี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยว่ะ โอเคครับลิงเข้าป่าแทนผมทีผมเบื่อแล้วผมขออนุญาตไปเล่นเป็น
Have evolved.
offlane แล้วกันครับเกมนี้ ขอน้องข้ามมาแล้ว เย้
Will give you nothing.
เพื่อนเอา
เออนะ
มังกรอยู่นะครับเราก็จะเอา2 buff พร้อมกันไปเลย นี่ครับผมนี่
Slayer has been defeated.
เราได้พร้อมกันทีเดียว2 buff เลยอ่ะเกินไปแล้ว
ถอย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 
Our middle lane tower is under attack.
คิกซี่ลงนะครับคิกซี่ลง
Dark Slayer has been summoned. Our Dragon Lane Tower is
สวยครับผมได้คิกซี่มา ดันกลางไปไวโอดันกลางไป
ฉันจะไปเลนมังกร ลาวิว เลือกเลยลาวิว
เออ
ลอยแล้ว
ดันบนต่อครับ
Dragon Lane Tower is under attack.
เวทป่าเขาหน่อยดีเวทป่าเขาหน่อยดีเอา Punish มาทำอะไรหน่อยเวทป่าเขาหน่อยเฮ้ย มันมีอะไรในคลิปหน่อย ลิงเพื่อนบับบูเกิด ลิงมาไม่ทันนะครับเราต้องเหมาไปก่อน โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็ได้ทำการเข้าไปฟาร์มแทนเราแล้วนะครับเราจะเป็นหน้าที่ offlane แล้วนะครับตอนนี้ สวย อะไรครับโซโล่ ไปครับเป็น offlane ก็ต้องแยกดัน wave นะ
สัญญาณเน็ตปกติ
ซิลเกือบตายครับ มาครับ offlane offlane ต้องประชันเลนกัน offlane ต้องประชันเลนกัน blue ผมเกิดนะครับ blue เราเกิดนะเพื่อน นี่ป่า5คน มีที่ไหนครับเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวเลยเนี่ย ARAKE CH เพราะว่าที่อื่นไม่กล้าทำนะครับ โอ้โหตัวเปิดครับนี่ offlane สุดยอด
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สุดยอดคริกซี่ เฮ้ยล้างสวยยีน่ามา โอ้เรียบร้อยครับ เราจะได้3ทางด้วยเหรอเนี่ย10 นาที เกินไปแล้ว มาครับฟาร์มพร้อมกัน5คนฟาร์มพร้อมกัน5คนเป็นไฮไลท์คลิปหน่อย ฟาร์มพร้อมกัน5คนเป็นไฮไลท์คลิปหน่อยเว้ย มาดิ
รวมตัว
ไปครับตอนนี้เป็นเวลาของทางด้านอีกนิดป่านะครับอีกนิดเราก็จะเข้าไปทำการเก็บ stack ป่าให้เต็มนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนบวกกันอีกแล้ว โห carry กูตายอีกแล้ว ตายไม่พักเลยวะ
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปกันบ้านก่อนดีกว่า
Has been defeated. Our middle lane tower is under attack.
มันจะเข้าบูนะผมว่ามันจะเข้าบูนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โห ไม่หลุดวะเอาซิลไม่มี ulti ซิลไม่มี ulti สวยครับ มาแล้วมาแล้วครับลิง jungle ลิง jungle จะเก็บใคร หายตัวไปแล้วทุบทุบทุบเซเนียลลง combo นี้สุดยอดครับ นี่ ตีต่อไปตีต่อไป เนี่ยป่าของเรา อะไรอ่ะ ไวโอมึงหลุด concept มากเลยอ่ะมึง หลุด concept ไป item ป่าอยู่ไหนมึงอะไรวะมึงขายโอนิอาร์มทิ้งออกไอ้นั่นไปออกไอโพลิเวอร์ไปแรงเหมือนกัน นี่ ไหวครับเดี๋ยวผมไปทำ wave ล่างก่อนตอนนี้ผมเป็นหน้าที่ offlane เฮ้ยเจอซิล สวยมากเนี่ยคืออย่างเงี้ยจบคืออย่างนี้จบเลยเล่นอย่างนี้คือชมว่าดี ไม่มีด่า บูโล่งอยู่ยังโล่งอยู่ยังโล่งอยู่อ่ะมันไม่อยู่แล้วครับมันไม่อยู่แล้ว ผมน่าจะเข้าได้ผมน่าจะเข้าได้ สวยโคตรสวยอะครับป่า5ตัว จบมันเลยเพื่อน
สามทางสามทาง
ต้อง3ทางด้วยเหรอ
ทางที่ทางนี้สามทางก่อน ไอติมโม่
โอ้มานาผมหมดว่ะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ตอนนี้เพื่อนเราเอา
โอ้สามทางสามทาง
3ทางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจบแล้วแหละ ถ้าเราไม่จบตอนนี้เราอาจจะแพ้ได้
โอ้ไม่มีแครี่ตีบ้านนะดิ
อุ้ยมานาหมด เข้าไม่ได้แล้วครับ ตาย ไม่นะ
โอ้โหโอ้โห
ถอยก่อน โอ้โห ให้ทุกคนตอนนี้แผนของเรามันก็แบบว่าลุล่วงไปได้ด้วยดีเลยนะครับนี่เราเอา Punish กันมา5คนบวกกับ ทุกคนออก item ป่าหมดเลยนะครับก็คือเล่นได้อยู่อ่ะก็คือเล่นได้อยู่อ่ะเอาละครับผมตอนนี้เราจะมารวมกันที่ God Slayer นะครับ
โจมตี Dark Slayer
ผมว่า ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะมาแย่งเราได้นะเพราะเราเอา Punish มา5คนน่ะ กด Punish เลยโป้งโป้งโป้งโง่ ไม่มีทางลัดบัฟเราได้แน่นอนครับ นี่ ทีมของเรายังไหวอยู่ทีมของเรายังไหวอยู่ครับ โอ้แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับเนี่ย แล้วเรากลายเป็นตัวเปิดแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมตีอยู่ยังไงเซเนียลโดนคาราเตะ โอ้ยครับป้อมไหม ไวโอเลตยิง สวยครับผมโอ้โห เป็นไงล่ะครับน้องๆ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมนะคราวหน้าเดี๋ยวพี่ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ